ขอสวัสดีทุกท่าน และกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ด้วย ที่ทุกท่านได้มาพบกับคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ท่านกำลังจะเปิดทรัพย์รับโชค เปิดดวงชะตาบุญวาสนา จะได้จับเงินแสนเงินล้าน รู้แล้วเงียบไว้ ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะพลิกผัน เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สำหรับใครก็ใดก็ตาม ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น รู้สิ่งนี้ชีวิตร่ำรวยแน่นอน คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น อดีตชาติน่าเหลือเชื่อ เพราะเป็นเหล่าเทพเทวดาแต่สรวงสวรรค์ลงมาเกิด เพื่อลงมาสร้างบุญบารมี สร้างบุญญาธิการในโลกมนุษย์ ฟ้าลิขิตให้ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีบ้านมีรถ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ ซื้อในสิ่งที่อยากได้ ตามสบายใจได้เลย คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ฟ้าลิขิตให้ท่านนั้น เกิดมาในชาตินี้จะร่ำรวยกว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีอื่นๆเลยก็ว่าได้ ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้นชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป หลังจากฟังคลิปนี้จบ จากจนจะกลายเป็นรวย จากที่ไม่เคยถูกหวย ก็จะถูกรางวัลใหญ่อย่างแน่นอน ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านนั้นช่วยกดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ออกไป และพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเป็นการเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ให้เข้ามาในชีวิตของท่าน เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ตำราที่ศักดิ์สิทธิ์และแม่นที่สุด ที่คนแต่โบราณโบราณได้เชื่อถือ ได้กล่าวไว้ว่า ภาพรวมชะตาชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น โดยรวมแล้วในปี พ.ศ. 2567 นี้ จะหลุดพ้นจากความทุกข์จน จะได้พบแต่เงินแสนเงินล้าน ร่ำรวยแบบไม่ทันได้ตั้งตัว คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในปี พ.ศ. 2567 นี้ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาลอย่างแน่นอน เพราะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาจะอำนวยอวยพรให้โชคแก่ท่าน และอยากสื่อถึงท่านว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านก้อนโตจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงชะตาวาสนา ดวงแห่งโภคทรัพย์ของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ปี พ.ศ. 2567 นี้ เตรียมใจเตรียมยาดมเอาไว้ได้เลย เพราะฟ้าได้กำหนดให้แล้ว จากนี้เป็นต้นไป จะมีโชคใหญ่เข้ามาเยือน บุญบารมี บุญญาธิการที่ท่านได้สร้างสะสมมาแต่อดีตชาตินั้น จะส่งผล จะปรากฏผล และส่งผลให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น จะไม่ตกทุกข์ได้ยาก จะถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 20 ใบ 30 ใบ ติดต่อกันทำให้ชะตาชีวิตถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน สิ่งที่คนเกิดในลัคนาราศีมังกรได้เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านที่ดิน หรือทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและกำลังตีได้เลยว่าจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนในอีกไม่ช้านี้ ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน พอเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้าน แต่เพียงเท่านั้น สามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อในสิ่งที่อยากได้ตามสบายใจได้เลย ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต ให้ตัวของท่านนั้นกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านเคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน และสิ่งที่คนเกิดในลัคนาราศีมังกรจะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบ ท่านจะได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง แต่อายุยังน้อยที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อนทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความจนหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เพราะคนมากมายทั่วทุกสารทิศได้ลองทำมาแล้ว และได้เห็นผลจริง 1,000,000%ถ้าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรทำตามเคล็ดลับที่จะบอกต่อไปนี้ จะทำให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ชีวิตเมื่อทำอะไรลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ค้าขาย หยิบจับอะไร ก็จะประสบผลสำเร็จไปซะทุกเรื่อง มาให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรได้ทำตาม โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทอง แม้แต่บาทเดียว และไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ใดๆทั้งสิ้น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น ในวัยกลางคน ชีวิตจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ขอเพียงคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ฟังคลิปนี้จบแล้ว เอาไปทำตามกันได้เลย เคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้นร่ำรวยชั่วข้ามคืนมาฝาก และนี่คือเคล็ดลับในการเบิกเอาบุญเก่าออกมาใส่ที่จะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้นร่ำรวยชั่วข้ามคืน คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้นอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวมาก่อนก็ตาม ถ้าได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับที่อาจารย์จะบอกต่อไปนี้ จะทำให้ชีวิตร่ำรวยชั่วข้ามคืน ถ้าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อทำอะไรลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนอง ทองไหลมา ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับในข้อที่ 1 นั่นก็คือ การขอขมาลาโทษพ่อแม่ หรือการขออโหสิกรรมจากบิดามารดา เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ความจนนั้นหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน โดยการถูกเลขถูกเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 10 ใบติดต่อกัน เคล็ดลับในข้อที่ 2 นั่นก็คือ การปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ จะทำให้เหล่าเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งลี้ลับ จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา จะทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร เป็นคนที่มีดวงแห่งความโชคดี และทำให้ดวงชะตามีโอกาสที่เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เคล็ดลับในข้อที่ 3 นั่นก็คือ การนั่งสมาธิก่อนจะนอน เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวของท่านนั้นให้ความเคารพและนับถือ จะเข้ามาหนุนนำชีวิตให้พบเจอแต่เรื่องดีๆ และใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย เพื่อให้ชีวิตของท่านนั้นได้สมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง รับชม ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็น เชื่อหรือไม่เชื่อ สามารถแสดงความคิดเห็นลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย